สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับน้องมาริวเช่นเคยนะ วันนี้เราก็อยู่ที่ ฟิชชิ่งก๊อด กันเช่นเคยค่ะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงรอดไหม กับทุน สามร้อย นะทุกคน อ่ะ มาดูกันว่ารอดหรือเปล่านะจ๊ะ โอ้โห ยังไงเนี่ย มาสิมาสิโอ้โห ยังไง ขอสวยๆ โอ้ได้ไหม ได้ไหม โอ้ย อื้อหือ ขอเถอะ ยังไง มา โอ้สวย เอ้า โอ้โห นี่ไงทุกคนมันยังไม่ขึ้นนะ ร้อยหกสิบห้า อะ คุณได้ไปต่อนะทุกคน ไปยาวๆ ยาวๆ โอ้ย มาหน่อยสิ มาหน่อย มาหน่อยสิ มาหน่อยสิ ยังไง ยังไง สวย ขอราชามังกรมาต่อ อุ๊ย ได้แมงกะพรุนทุกคน แมงกะพรุนไฟฟ้าช็อตมา โอ้โห สวยมาก เป็นยังไงล่ะ ฉ่ำๆเลยนะทุกคน ยังไง ขอสวยๆ อื้อหือ เอ้า ได้ทะเลเพลิงต่ออีกทุกคน สวยมาก มา ขอทะเลเพลิงเถอะ รอบนี้ร้อยนัดมา ขออุ๊ย มันไม่ทันว่ะทุกคน ไม่ทันราชามังกรแล้วอ่ะ โอ้โห อุ้ย อื้อหือ ไม่ทันว่ะ ไม่ได้ว่ะ โอ้โห ได้อยู่ สวยอยู่ โอเค ได้มา สองร้อยหกสิบสี่ ก็ถือว่าสวยงามเลยนะทุกคนนะ ขึ้นมา สี่ร้อย แล้วตอนนี้ กำไรละ หนึ่งร้อย โอเค ยังอุ่นใจอยู่ทุกคน สำหรับใครที่สนใจนะ ก็สามารถตามมาได้เลย ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ หรือว่าแชทมาก็ได้ แอท เอ็ม ที สี่ สี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ มาดี มาดี โอ้โห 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 แบบรางวัลแบบต่อเนื่องมาเลยนะ ตัวเล็กตัวน้อยก็แตกได้นะทุกคน สำหรับมือใหม่นะทุกคนนะ ก็แนะนำให้แบบว่าค่อยๆไล่เบ็ดขึ้นไป โอ้โห สวย โอ้โห รอบนี้ขึ้นมาหกร้อยเลย โอเค เปลี่ยนด่านทุกคน ตรงนี้เราจะยิงก็ได้ หรือว่าจะ ไม่ยิงก็ได้นะ หรือว่าใครจะไปรอไปยิงข้างในก็ได้นะจ๊ะ มา ถึงปลาจะเข้าไปแต่ว่า ของเราก็ยังไม่หายนะทุนเราอะ โอ้โห สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ อีกตัวได้เปล่า อื้อหือ อีกตัวไม่น่าไหวว่ะทุกคน โอเค ยาวๆไปเลย อู้ย อยากได้อะ ตัวสุดท้ายขอเธอ เออ อุ้ย รอบนี้ สองร้อยสิบบาททุกคน สวยขึ้นมา เจ็ดร้อย อุ้ย ตอนนี้กำไรแล้วนะ สี่ร้อย ทำเป็นเล่นไป เล่นแป๊บเดียวทุกคน ช่ำมาก บอกเลยว่าใครตามมาวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สมัครสมาชิกกับเราวันนี้ เรามีกิจกรรมแจกให้ด้วยนะทุกคนนะ สำหรับคนที่สมัครสมาชิกใหม่เด้อ มา ขอต่อยาวๆเลยละกันทุกคน อุ้ยขอแมงกะพรุนได้ไหม อยากได้แมงกะพรุนอีกอ่ะ อุ้ยนี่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 พายุไฟทุกคน อุ้ยไม่ อุ้ยสี่ร้อยอุ้ยช้ำช้ำเลย ขอได้ไหม โอ้พายุไฟ โอ้ไม่น่าทันว่ะทุกคน โอ้ยนี่ราชามังกรออกมาอีกแล้ว จัดไป เอ้ยสามร้อยต่อมาอีกอู้ฉ่ำว่ะวันนี้ ขึ้นมาแปดร้อยแล้วนะทุกคน ยังไงราชามังกรมาเซโห ไปซะแล้ว ไม่ได้ว่ะ ทุนเราอะเริ่มไปซะแล้วทุกคน อุ้ยสวย มาร้อยยี่สิบห้า อุ้ยเหมือนจะแพงนะรอบนี้ราชามังกรอะยังไง โหตึงเปียเอ้าได้ปูปืนสว่านทุกคน ยิงไปเลยละกัน ปัง ปัง สวย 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 เข้ามุม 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 อือหือ ถือว่าสวยเลยนะทุกคนนะ ได้มาห้าร้อยขึ้นมาเก้าร้อยแล้ว โอ้โห วันนี้ก็คือกำไรหวานเจี๊ยบ ขอสักขึ้นพันได้ไหม แบบไม่รวมทุนกำไรพันหนึ่งต้องได้ทั้งหมดพันสามนะ เราถึงจะได้กำไรหนึ่งพันอ่า ปืนเลเซอร์รอบนี้ก็ถือว่าสวย ยังอยู่เก้าร้อยอยู่ ขออีกสี่ร้อย โอ้โห ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะตอนเนี้ย ยังไง ยังไง ขอเถอะ ขอเถอะ อุ้ย อุ้ย น่าจะเรียเพิง ขอร้อยนัด ขอร้อยนัดมา นี่ราชามังกรกำลังออกมาด้วย มาเถอะรอบนี้ จัดไป อุ้ย ได้แค่หกสิบนัดเองว่ะทุกคน โอ้โห อุ้ย สองร้อยแปดสิบ กำลังจะบอกว่า อุ้ย สามร้อย อุ้ย ห้าร้อย พันสาม อือหือ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบค่ะทุกคน ใครอยากให้รีวิวเกมไหนต่อไปก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ทุกคนดู โอเค ได้แมงกะพรุน อ่ะ เดี๋ยวจบนี้เราพอเลยละกันทุกคน ใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลย วันนี้ทุน สามร้อย ขึ้นมา สองพัน ฉ่ำมาก ไว้เจอกันใหม่จ้า